ค่ะพี่น้อง อันนี้ต่อจาก EP ที่แล้วนะจ๊ะอันนี้ EP 2มาเบิ่งว่านี่การรินน้ำขนาดเนี่ยอันนี้คือแป้งนอนหมดแล้วเด้อจ้ะแป้งนอนหมดแล้วเฮานอนเฮารินทิ้งเลยจ้ะน้ำแรกอ่ะ มีแต่คราบแป้งไอ้นี่นะจ๊ะนี่น้ำจะเป็นสีเหลืองนะจ๊ะรินออกเลย แต่จะเลี้ยวเห็นแป้งแล้วจ้ะอยู่ข้างล่าง ประมาณเนี่ย จะเห็นเป็นแป้งเลยแล้วจ้ะเนี่ย เดี๋ยวก็เติมน้ำจ้ะ นี่เขาก็มาเติมน้ำแล้วค่ะ เติมน้ำไว้แบบนี้แหละทิ้งไว้บัดนี้ก็มื้ออื่นเช้าคุณเด้อจ้ะสิเทได้อีกอ่ะ สิขอตัวไปนอนก่อนนะจ้ะมื้ออื่นจังสิใส่ได้เด้อจ้ะ เอาก็สิมากวน กวนกวนให้เพิ่นขึ้น กวนให้เหลืองๆอะจ้ะเพิ่นขึ้น เดี๋ยวแป้งเพิ่นจะนอนก้น มือนี่ล้างแล้วเด้อค่ะ ก่อนเฮ็ดหยังให้ล้างมือสะอาดก่อนเด้อค่ะ นี่เด้อจ้ะมันจะเป็นประมาณนี้เด้อนี่คือแป้งเพิ่นเด้อจ้ะนี่ขาวบริสุทธิ์จังซี่เด้อค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตกวนกวนให้เสร็จเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆจ้ะพี่น้องถ้าก็ตื่น เดี๋ยวสิหุงข้าวก่อนเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งน้ำโป่ง กินคอลลาเจนก่อน ตื่นเช้ามากินคอลลาเจนทุกเช้า เดี๋ยว หุงข้าวเสร็จก่อนนะจ้าเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งรินน้ำโป่ง เนี่ยจ้ะหลังจากทิ้งไว้คืนหนึ่งเพิ่นก็จะใสๆแบบนี้เขาก็รินออกแล้วจ้ะ รินออกเลย แล้วก็เติมน้ำค่ะ เดี๋ยวเติมน้ำ คือเก่าเลยละจ้ะ น้ำหนึ่งก็พอ ทิ้งให้เพิ่นพักไว้น้ำสุดท้ายแล้วจ้ะ นี่ก็อีกทีมไว้อีกน้ำหนึ่ง ประมาณ7 โมง 7 โมงจังสิ มาเทน้ำสุดท้ายแล้วก็ตากแดดจ้ะ โอ้ยลูกสิเตรียมให้กับข้าวกับน้ำนะพี่น้องเลย เดี๋ยว 7 โมงก็จะมารินน้ำออก แล้วก็จะตากแดด นี่ก็คือใช้ได้แล้วเด้อค่ะพี่น้อง ใช้ได้แล้วบัดนี้ ถ้าน้ำมันใส ใสบ่เหลืองบ่หยังแล้ว เฮาก็ซื้อใช้ได้แล้ว ตากแดดไว้ แล้วก็มาเฮ็ดเป็นแป้งเฮ็ดขนมค่ะ เดี๋ยวกวนขนมให้ลูกชายกิน เพิ่นมักกิน เดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวกันเด้อจ้า ตี 5 กว่าแล้ว เดี๋ยวบ่ทันใส่บาตร <laughs> พี่น้อง แป้งโป่ง นี่เด้จ้ะ ได้แล้วนี่แป้งโป่ง เด้อจ้า ได้แล้ว เอาตากแดดแล้วเด้อเนี่ย เดี๋ยวมาบี้ก่อนให้มันเป็นผงก่อน นี่แหละจ้ะ ที่เอาแป้งตัวนี้แล้วจ้ะ ไปเฮ็ดขนมมาจ้ะ เนี่ยบี้เสร็จแล้วเนี่ย ผึ่งแดดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาบี้อีกแล้วก็เดี๋ยวจะผึ่งแดดอีกทีหนึ่ง นี่แหละจ้ะ นี่คือแป้งของโป่งที่พาไปเก็บเด้อจ้ะ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้ว กินได้ รินสามน้ำจ้ะ นี่ให้พี่น้องมาเบิ่ง นี่จ้ะ คือแป้งโป่งเด้อจ้า นี่ละแป้งอันนี้เด้อจ้า เขาไปเฮ็ดขนมมาจ้ะ แบกมาเต็มเป้นะ ได้ส่ำนี้แล้วเด้อพี่น้อง แต่ขนมเพิ่นอร่อยจ้ะ เดี๋ยวผึ่งแดดอีกนิดนึง ให้มันเพิ่นหายชื้น